ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ หุ่นยนต์ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ กลุ่มผมจากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก เนื่องจากปัจจุบันนี้ได้เกิด โรคระบาดโควิด -19 ซึ่งก็ระบาดไปทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ ได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในสถานที่ ที่มีความเสี่ยงในการระบาดของเชื้อโรค ซึ่งในอดีตที่เราใช้ หรือปัจจุบันนี้ก็ยังอาจจะมีการใช้อยู่ก็คือระบบการใช้คนเดินฉีดเข้าไปในสถานที่ ที่เกิดเชื้อโรคระบาด ซึ่งอาจจะต้องมีการเสี่ยงในการติดเชื้อเพราะเนื่องจากต้องใช้ตัวบุคคลในการเดินเข้าไปฉีด รวมทั้งต้องมีการสวมใส่ชุด PPE ซึ่งมีราคาแพง กลุ่มผมเลยมีแนวคิดที่จะ ทำสร้างเครื่อง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยรีโมทคอนโทรล ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของ การติดเชื้อโดยการสัมผัสโดยตรงในการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในสถานที่ที่มีการติดเชื้อ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ จะทำงานด้วยโดยการ บังคับจากตัวรีโมท จะมี น้ำ ที่บรรจุอยู่ในถังจำนวน30 ลิตรนะครับจำนวน3ถังด้วยกันแล้วมี ตัวรีโมท มีตัว ปั๊มหัวฉีดน้ำโดยใช้ ยื่นออกมาทั้งสองเป็นแขนสองข้างนี้นะครับ แล้วก็มีตัวบังคับการเคลื่อนที่เป็นมอเตอร์ บังคับผ่านตัวรีโมทคอนโทรล อันนี้ผมจะสาธิตการใช้งานนะครับ เราจะมีกล้อง หันซึ่งมองได้360 องศา ฉีดน้ำก็ เมื่อเราเดินเข้าไปในสถานที่ที่คิดว่ามีการติดเชื้อ เราก็บังคับโดยการสั่งให้ เครื่องฉีดพ่นน้ำนะครับ หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำออกมานะครับพ่นทั้งสองข้าง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีการ บังคับให้เดิน หน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ดูมอนิเตอร์ผ่านกล้อง สมมุติเราไปถึงสถานที่ที่เราคิดว่ามีเชื้อโรค ที่เราต้องการจะฉีดแล้วก็บังคับให้ทำตามที่เรา control กับรีโมทนะครับ